น่าจะไม่รู้จักหรอก
ชื่อเฟซมาดิขอดูหน้านิดนึง
เฟซมันชื่อยู
ยูอ่ะเจอ
Y O U
ยูฟ่า Y O U
ชาคิดอะ
YouTube
นั่นแหละ
ยูชกิ
หวัดดีวัยรุ่น
เฮ้ย
เฮ้ยคนเดิม
ไม่ใช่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 
สวัสดีครับ
สวัสดีพิมพ์สบายดีเปล่า
สวัสดีครับ
ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเข้ามาในดิสเลยอ่ะ
ใครนะครับ
ทำไมพิมพ์ไม่ค่อยเข้ามาในดิสเลย
ดิสไหนวะพี่
เอ้า ดิสทีมเราไง
ผมลืม
คือตอนนี้มีทีมใหม่แล้วว่างั้นเถอะก็เลยไม่ค่อยมาเล่นกับพวกเราใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้เข้าเล่นเลย
ได้ แล้วบังเอิญกดมาเจอด้วย
เออดีพี่ประเด็นเนี่ย
หลบหน้าหลบตาเลยนะไม่ค่อยเจอเลย
อะไรนะครับ
หลบหน้าหลบตากันเลยนะแบบไม่ค่อยเจอกันเลย
เถเก่ง
พี่มาร์กเลยเมืองประจำเราอ่ะ
เอ้ยผมตาม
อย่าบอกนะคือเองไปเล่นกับคนอื่นจนลืมเมืองประจำพวกเราแล้ว
ไม่พี่
เป็นเรื่องของมันวะ
ไม่พี่ก็คือผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ได้เล่นในช่วงนี้
อ้าว ใช่เหรอไม่ใช่ไปมีดิสอื่นหรือเปล่า พี่รู้เปล่าเมืองประจำอยู่ตรงไหนเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูเลยแกก้ามาแล้ว
ไปได้แล้วนะ
ผมดูแล้ว
เองอย่างนี้แหละคนเราเนาะ ตอนนั้นได้ข่าวไปเล่นกับใครนะพี่นัทใช่ป่ะพี่นัทอะที่เป็นผู้หญิง
อะไรนะครับ
ใช่ป่ะ เองไปเล่นกับพี่นัทใช่ป่ะที่เป็นผู้หญิงอะ
ครับ
มันก็เข้านะเหี้ย
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วพี่
มันก็เข้าตาเลยนะเหี้ย
ทำไมคือนี่จำกันไม่ได้ละ จำพี่ได้ไหมเนี่ย
เราไงจำไม่ได้พี่จะอะไรลืมแล้ว
เหี้ยมันก็เชื่อมันเชื่อนะเว้ย
เอ้ยผมพูดจริง
กูมันเชื่อมึงนะเว้ยเดี๋ยว
นี้
มันเชื่อมึงนะเว้ย
แล้วอ้าวแล้วโอ้โหแล้วพี่ยังจำเองได้แต่เองจำพี่ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันเชื่อจริงก็ได้
แบบผมเรียกผมไม่เคยจำชื่อใครได้เลยผมเรียกพี่โอเคผมเรียกพี่แมนทุกคนเลย
ไอ้สัตว์มันเชื่อจริงก็ได้
อ้าว เอาดี
ครับครับ
เราจำพี่โพสได้ไหมที่สนิทกันจำได้ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่โพสอะที่พามาเล่นกับพวกพี่อะ
เอ้ยพามากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มั้งผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะพี่ ให้ไปผมเถอะ
มันก็ตอบทุกอย่าง
ยังเอางี้ดีกว่ายังมีดิสพี่อยู่หรือเปล่าหรือว่าลบทิ้งไปแล้ว
ไอพี่ผมไม่ได้ลบเลยผมมาปล่อยไว้หมดเลย แบบคือช่วงนี้เปิดดูใน YouTube อะพี่
หรือว่าเองหนีไปเล่น TS หรืออะไร
ไม่พี่ผมไม่ได้เล่นเลย
อ้าว
ก็อยากชอบเลย
ใช่เหรอ
เชื่อด้วยอ่ะไอ้เหี้ยเชื่อใจ
ส่วนมากมันเรียนพี่แบบมันเรียนออนไลน์ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยผม
เชื่อสนิท
กิจกรรมหลักคือนั่งดู YouTube อะพี่ กับเพื่อนมีนะพี่
มันเชื่อสนิทใจเลย
เอาดีๆคือจำพี่ไม่ได้เลยเหรอ คุณไม่เอางี้ดีกว่าคุณเสียงไหม
คุณครับ
คุณเฉย
ผมนึกไม่ออก พี่ผมเลยเรียน
กูจะบ้าตาย
ให้ไปผม
โอ้โห
ไอ้
เหี้ย โอ้โหแล้วคือจำพี่โพสพี่ปออะไรไม่ได้เลย จำได้อย่างเดียวคือพี่นัทใช่ไหม
ใช่พี่ผมเลือนนะพี่
ใช่เฉยเลย
แล้วพี่นัทแกเป็นไงบ้างสบายดีปะ
เรื่อยๆอะพี่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาอะไรตีนี้ไปตัดนะไอ้สัตว์ ตอนนี้กี่ทีวะเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัด4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ไอ้สัตว์เอ้ย อย่างเงี้ยเลย ใครก็ไม่รู้เหี้ยเขาพูดจนเชื่อเลยสัตว์
ไอ้ฝ่ายมันเป็นเพื่อนเราจำไม่ได้อะ ไอ้พีมไง
พี่กดละพีไอ้สัตว์
ไอ้พีม
ไอ้เหี้ย โอ้ย
ผมอยากขับเครื่องบินนะพี่ผมหาเครื่องบินไม่เจอเลยจุดประสงค์หลักคือผมเข้ามาหาเครื่องบินนั่นเนี่ย
อ๋อคือเองไม่ได้โอ้โห คือไม่ดีใจเลยแบบกดเจอเพื่อนในนี้
โอ้พี่เปรียบไม่ดีผมเสียใจนะ
มันเป็นเหี้ยอะไรกูบอกว่าไอ้เหี้ยโลกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมเสียใจนะพี่วันนี้
ใช่อะเองต้องเสียใจอ่ะ
มันโลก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 
ขอ
ไอ้เหี้ยมันโลกมันโลก
ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
มันโลกอยู่มันโลกอยู่
แค่ไปผมเถอะ
มันโลกอยู่กูมันโลก
มาเดี๋ยวงั้นเอางี้ เองจำชื่อพี่ได้ไหมเอาแค่นี้ดีกว่าเออ ฮะจำได้ไหมเนี่ย
มันโลกมันโลก
พี่ชื่ออะไรนะครับ
เฮ้ย
มีคนโลกว่ะ
แล้วจำพี่โพสกับพี่ปอได้ปะ
ใครครับเอ้ยผมคุ้นพี่แต่ว่าคือมันเลื้อเลือนนะพี่
คุณไม่ได้สัตว์
คุณ
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะเอ้ยปกติไม่ใช่อย่างงี้นะ ปกติพีมันจำแม่นนะ
กูจะตายแล้วไอ้สัตว์
แล้วพีมบอกว่าจำ ไอ้นี่ได้จำเสียงพวกพี่เอ้ยจำเสียงพี่ได้แบบ
ผมจำเสียงได้พี่ผมจำเสียงได้แต่ว่าผม
มันโลกมันโลก
มาพีมาจำไม่ได้ไม่เป็นไร
มันโลกมันโลกไอ้เหี้ยมันโลก
จำไม่ได้ไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันใหม่
เออเรามาเริ่มกันใหม่ก็ได้ จำไม่ได้ไม่เป็นไรสร้างความทรงจำดีๆต่อกัน คือ เรามาสร้างความทรงจำที่ดีต่อกันไงแบบมาเล่นด้วยกันใหม่เออ
เดี๋ยว พี่ครับ
มันโลกมันโลก
คือตอนนี้พี่ปอพี่โพสเขาอยู่ในดิสอะ
โอ้พี่พูดสวผมซึ้งเลย
เดี๋ยวไอ้ตอนท้ายตอนท้าย
มันก็คงงงอยู่อ่ะไอ้ที่ใครวะไอ้สัตว์ ใครมาทักกูวะ ก็คิดในใจอะ
แล้วตอนไปเล่นกับพี่นัทนี่พี่นัทเขาเป็นไงดีปะ
พี่นัทไหนวะ
ผมไม่ได้อะไรผมเล่นเรื่อยๆพี่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยว่าดีไม่ดีอ่ะ คือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งไงพี่เข้าใจไหม
อ๋อ แล้วเป็นจีบพี่นัทเขาปะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
อ๋อไม่ถึงขั้นนั้นแค่
พี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็น
มันโลกจัดเลยนะเนี่ย
ไม่พี่ถามเฉยๆก็เห็นเองแบบไปกับเขาไงพี่ก็นึกว่าเออ
เฮ้ยตกใจหมด
ไอ้พวกมึงขับผ่านเครื่องบินนี่ขับไปแบบ
เมื่อกี้เครื่องบินมันอยู่รอบ map อยู่นอก map เครื่องบินอยู่นอก map
ขอรถหน่อยขอรถหน่อยซ้ายซ้าย
ไม่เรานั่งรถคันเดียวเลยแบบมึงเคยดูรายการไอ้นั่นปะโอ๊ตปราโมทย์อะที่มันนั่งอยู่บนรถไอ้นั่น
The Diver The Diver
เออนั่งคุยกัน ไอ้ที่เองหายไปนี่คือเองไม่ได้เล่นใช่ปะพี่
ไม่ได้เล่นเลยครับ
เองทำอะไรติดเรียนเหรอหรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
ติดเรียนเหรอ
ติดเรียนครับ
ถามนี่อยู่ม
แล้วก็อย่างอื่นนะครับ
อยู่อายุอะไร
เฮ้ย
ออนไลน์ไม่นานอะไรทุ่มหัวเลยพี่
อ๋อ
เด็กดีต้องติดเรียนครับ
จำได้ว่าพวกพี่เรียนอะไร
อะไรนะอะไรนะติวขาอะไรนะ
ไอ้ลองถามนี่พวกพี่เรียนอะไรจำได้ป่าว
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะแบบก็แบบ
เดี๋ยวโลกอีก
มันโลกไง
เดี๋ยวโลกอีกอ่ะ
มึงก็เห็นอากาศอยู่
ไอ้เหี้ยพูดจนเชื่อไอ้สัตว์
พิมพ์แล้วพิมพ์จะกลับมาเล่นอีกไหมหรือว่าไม่เล่นแล้ว เชี่ยอะไรวะมันไม่ติดสตันเลยวะ
มันโลกอยู่มันโลกอยู่มันโลก กูมันหาดิสอยู่เด้เลยเหี้ยทั้งอย่างเราต้องทำเหี้ยทุกอย่างอยู่เด้ๆอ่ะ
หาดิอยู่
อย่างนี้เรา
พิมพ์อยู่ปะเนี่ย
โปแตก
หาย
สะพานปะวะ
รู้ว่ากูเล่นไรเหี้ย
ไม่มีไม่มี สะพานตัวแตกเรียบร้อย
เราดักสะพานเราดักสะพาน
ยี่กูไม่ได้บอก กูไม่ได้บอก พี่ เหี้ยไม่นะ
ตาย
ผมลืมออกจากรถ อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ไอ้เจ้ย ไอ้ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
รถ
อะไรวะที่กี้กูถามว่าอะไรวะ
ไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้ กู
โอ้โหรถกลางสะพานกูจะไปเอา
จะตายแล้วนะ
เราดักคนเราดักคนเราดักคน
เฮ้ยพิมพ์ step เดิมเลยเหมือนตอนนั้นที่เราซ้อมดักสะพานกันอะ
ซ้อมตอนนั้นได้แชมป์4-5แชมป์อะติดกันยังไม่ได้เลย
ใจเย็นด้วยกูไม่อยากโม้เยอะไอ้เหี้ย
ผมจะโดนแทงข้างหลังมันเนี่ยพี่
เฮ้ยพิมพ์จุดเดิมไหมจุดที่เองเจออะที่เองบอกว่ามันก๊อตอะจุดก๊อตอะที่เราเล่นกันมานั้นอะ
บางทีมันก็เกินไป
มันรู้แล้วว่าตอนเนี้ย
ไม่รู้
กูว่ากูไม่รู้กูว่ามันโลกอยู่เว้ยมันอะไรนี่อยู่ มันคิดอยู่เว้ยมันคิดอยู่ใคร
มันคิดอยู่อะ
มีไอ้นี่ไหม ไม่ต้องละ มีกระสุนในนี่ไหมกระสุนเขียวอะ
มีอยู่
มี เอาไปดับละ มีชีทแพดด้วยเผื่ออยากได้ เดี๋ยวกูมาแล้วกูไปฉี่ก่อน
ต้นเขียวผมไม่มีเลยว่า
เฮ้ยเชี่ยมันได้ยินมันอ่ะ
ผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่กี่วันเอง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้มันอยู่ในดินแบบว่าไอ้สัตว์ เย้ย ไอ้คุกมึงลองถามดิว่าจำได้เปล่าเขา จำได้เปล่าว่าพี่ปอเขาทำช่องอะจำได้เปล่า
เนี่ย
คุ้งถามหาถามมันดิ
ไอ้ครูไปเยี่ยว
พี่มีกระสุนเขียวเท่าไหร่อ่ะ
พี่มี200อ่ะ
พี่ใช้ปะใช้เยอะไหม
นี่เราดับไปแล้ว ตรงนี้
สรุปพิมพ์จำพวกพี่ได้ไหมเนี่ย เผาโลกเผาโลกเผาโลก
ผมท้อเลย ตรงไหน
นู่นเลขสองเลขสอง แบบไปหาพี่ปอไปหาพี่ปอ
เป็นไงมีรถมาปะ
ไม่มี
มันทำอะไร
มีคนนะตรง75ตรงเนิน75ไม่รู้ขึ้นไปยังอ่ะ
รอ
สรุปพี่ทีมนี้คือทีมไทยหมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหมึงถามมันดิ
ถามอะไร
หาถามมันดิหาถามมันดิ
เอ้ยตะกี้พิมพ์เองพูดอะไรอะ
อะไรนะครับ
เองตะกี้เองพูดอะไร
แบบว่าอันนี้ทีมเดิมหมดเลยใช่ไหมคนไทย
ไม่ใช่
ฮะ คือเนี่ยก็พี่ปอไงคนไทยอ่ะ เอ้า จำอะไรของมึงเนี่ยพิมพ์
แต่เด้อ
คือจำใครไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้ดอก
เลื่อนเรือนเลยพี่
ตรงหน้าเลย airdrop
อะไรนะ
ไปเลย
เลื่อนเรือนเลย
เลื่อนเรือน พี่ว่าไม่ใช่แล้วโอ้โหแบบ ไม่กี่เองเลิกเล่นไปตอนไหน เองเลิกเล่นไปตอนไหน
มันก็สักพักแล้วอะ
สักพักของเองนี่ถึงเดือนหรือยัง
โอ๊ตข้างหน้านะข้ามน้ำอยู่
ถึงเดือนยัง
รอยิง
มันก็ไม่เชิงอะพี่
เฮ้ยมันโดนยิง
เองหายไปพี่แค่ประมาณเดือนเกือบเดือนกว่า
แล้ว
มันโดนยิง
นั่นแหละครับมันมีช่วงที่คอมผมมันพังเลยไม่ได้เล่นนะเมื่อไม่กี่วันเองแต่ว่า
แล้วเองไม่แบบมาบอกพวกพี่เลยเหรอก่อนหน้านั้นอะ
ผมลืมดิพี่
ฮะ
ผมลืมดิ
กูว่าเลยตอนแรกมันหาดิ
ดิพี่
มันหาดิสด้วยกูเชื่อเลยตอนแรกมันหาดิสด้วยตอนที่มันหายไป
ร้องไห้แล้ว
โอ้โหตีประจำกลายเป็นฝุ่นไปแล้วอะไรวะ
โอ้ ร้องไห้แล้ว
เอางี้ดีกว่าเองจำพี่ได้ไหมเนี่ยจำพี่จำแบบเสียงอะไรคุ้นๆบ้างไหม
ไอเสียงอะผมจำได้พี่แต่ว่าคือผมเรียกทุกคนว่าพี่พี่พี่หมดเลยผมไม่ได้เรียกชื่ออะไร
โอ้โหที่แนะนำตัวบอกชื่อเล่นอะไรไป จำได้ไหมจำได้สักคนไหมเอางี้ดีกว่าที่ตี้เรา
อะไรนะ
ไหนแล้วข้างล่างอ่ะ
จำตี้เราได้ไหมว่ามีใครบ้างจำได้ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นเลย
ถ้าบอกจะไม่ได้พี่จะโกนผมไหม
โดน
ตรงไหน
พี่โกรธเองตั้งนานแล้ว
โอ้เกิน
ตายแล้ว โดนบนยิง
เข้าบ้านเข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า
เข้าบ้านก่อนไอ้ที่กูคุยกับไอ้ที่นี่จนไม่ได้เล่นเลยใครมายิงกูก็ตายอ่ะ
เอาเป็นว่าเราเล่นเกมดีกว่าถือว่าเราแบบเราไม่เคยรู้จักกัน
โอเคครับ
ก็จริงๆก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวจะเลย
บอกคือมันเบอร์พี่แบบ มันทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
แบบสมองมันเบลอร์พี่แบบทำอะไรงานแบบเรียนแม่งก็สั่งงานเยอะแบบเราจะมาหาอะไรไม่ได้เลย
เหี้ยมึงพูดกันแบบจนลิ้นจะพันตายแล้วเหี้ย
เหี้ยมันโลกเหี้ยเลยนะล่ะ
รีบไงรีบเดี๋ยว
ไม่โลกจัดเลยอะ
สองตีนะบอกกันอยู่
ดูทรงเองคงลบดิสพี่ทิ้งไปแล้วล่ะ
เหี้ยนี่ก็ต่อ
ที่ผมเป็นเอ๋อเนี่ย
ฮะ ยิงไปเลยกูไม่มีตะโขบไอ้เหี้ยเฮ้ยรถ
ไม่มีเลดดอทเลยเหรอ
รถ
เนินหน้าเราเนินหน้าเราเนินนี้เนินนี้เนินนี้
เออ
เจ็บมาก
รถขึ้นแล้ว
นะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรถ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 เห็นแล้ว
รถขึ้นแล้ว
รถไปแล้วเหรอ
มี buggy ฝั่งนู้นนะ ทาง
ตรงนั้นมันยิงกันอยู่ตอนแรกอะ
ป้าวง
ระวังนะมันยิงกันอยู่อะ
เฮ้ยเนี่ยนะได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไร
บีบแต่เสียงรถ
ไม่ได้ยิน
ข้างล่างเรามีนะข้างล่างอ่ะ
มากลัว
เนี่ยรอรูด เดี๋ยวกูยิงล้อให้บักกี้อ่ะ โอ้ยเหี้ยไม่ถึงวะขึ้นบ้านสองตัว
ฉีกต้องกูต้องฉีกอยู่เนี่ยมันดักเรามันดักเราฉีกไปดีกว่านี่ดีกว่า
มันรู้อ่ะมันเห็นเราอ่ะ
เล็กเรียกไอพีมาดิ เรียกพีมาเดี๋ยวมันตาย
มันขับไปต่อวะ
มึงเรียกพีมดิคุ
ปล่อยไปปล่อยไป
เยี่ยพีมนอนยังวะ เชื่อนอนแล้วมั้ง4 ทุ่มอ่ะ5 ทุ่ม
มาอย่างเรามา
ใช่เหรอต้องทักมาดิ
มาทักดิ ก็ดูหลังหน่อยดิมันมีตี้ยิงกันไม่รู้
แป๊บนึง
ตายยัง
กูได้รถแล้ว เข้าไปฟาร์มในบ้านก่อนนะเพราะว่าไอ้เหี้ยไม่มีของ บ้านประตูเปิดแล้วด้วย
หาคนมาหาเพิ่มดีกว่า
เนี่ยเราไป mark หนึ่งดีกว่า มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มายัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ๊ตไปไหน
วิ่งอยู่
มีตะโขบไหมในบ้านอ่ะ
เออ ไปหาก่อน ใครมาวะเนี่ย
ไงผีไม่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มึงดูนิดพี่มึงดูนี่กู มึงดูไลฟ์กู อย่างเหี้ยเลย มันไอ้เหี้ยครูมันปั่นด้วยไอ้เหี้ยมันมีคนชื่อพีมอ่ะ พริมอ่ะมันเข้ามันพวกกูกดหาเจออ่ะเหี้ยครูก็ปั่นมันอ่ะ
นั่นในสตรีมมึงอ่ะ
นี่กูปักให้ แล้วกูแม่งปั่นอ่ะปั่นยับเลยอ่ะปั่นไอ้เหี้ย ทำไมว่าเราเคยรู้จักกันแล้วทำไมลืมมาแบบนี้อ่ะแม่งก็ลกเลยลกพี่เหี้ยเลยอ่ะ ถามโดนถามแล้วลกเลย
เนี่ยตอนนี้มัน
เออเดี๋ยวกูมา
มันลกอยู่
เล่นเกมอยู่ไอ้สัตว์แป๊บนึง
มาขึ้นรถมาเร็ว
เอ้ยแล้วใครมาอีกคนอ่ะชื่อภาษาญี่ปุ่นจีนเกาหลี
ไอบี
อเมริกา ลูกเจนกอ่ะ
ไอบีที่เคยอยู่ห้องเดียวกันนะห้องสามอะจำไม่ได้เหรอ
เออจำได้
เออมึงถามดิจำเป็นบีมได้เปล่า
เริ่มยัง
จ้าถามดิกูถามดิเอาให้มันโล่งยับยับเลย
พี่อย่ามาสงสัยมันอย่าเพิ่งดิ
รอก่อน
คิดคำถาม
ไอ้เบ้ยกูจะไล่ให้ดูบีม
ไอ้ถามดิช่วงนี้เล่นโดตาเปล่า
เอาดีโดต้าเลยเหรอ
เล่นโดตาเปล่า
ลองดู
มึงโดนดูไล่ตีกูไม่แจ้งขาเลยสัตว์
ไง
รอก่อนมันตอนนี้มันเงียบอยู่
เชื่อบนบ้านช้ากันอยู่
มึงเห็นในคนชื่อพิมพ์ไหม P R E
น็อกไปเร็วไปเร็ว
เลข
รถ
มัน 720p เพื่อนมันไม่ชัด
เออไม่เป็นไรมึงไม่ต้องให้มันชัดหรอกกูแค่ให้มึงฟังเสียง
เลขสี่นะเลขสี่
เออเลขสี่
พิมพ์เดี๋ยวเราไปชาร์จบ้านนะโอเคปะ step เดิมเลยนะเหมือนที่เราเล่นกัน
พวกกูไม่รู้จักมันด้วยเจอไอ้กูอะทำให้มัน เกิดคนรู้จักอะไอ้สัตว์
ถามนี่มึงจากไอ้บี
รถมารถ เออ ที่กำแพง ดูไปตู้
เฮ้ยผมโดนไหนมาวะ
ขบวนพิมพ์
โอ้ยปิดตัวหน่อยปิดตัวหน่อย
เข้ามาหน่อยเข้ามาเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหผมเห็นแล้วหลังต้นไม้ โอ้แม่งเกิน
ไปช่วยพิมพ์ก่อนพิมพ์ตายจากเราไป
มีในกล่องมีอะไรบ้างวะมีสโคปปะที่ไม่มีเลย
เอ้ยใครขโมยกระสุนเขียวกูเฮ้ยกระสุน ไม่นะเหี้ยมีคนขโมยของกูหมดเลย
เนี่ยโพสเอาไปนี่ตอบนี่
ต้นไม้ไหนวะ
เฮ้ยมันน็อกป่ะพิมพ์
มึงใหญ่ทำมันโลกดิ โลกเหี้ยมันเล่นไม่ออก มึงเห็นไหมเมื่อกี้แค่นี้ก็มันก็เล่นไม่ออกแล้วนะ แค่นี้ก็โลกแล้วนะตอนเนี้ย โลกแบบโลกจัดเลย
มีกิ๊บไหม
พี่ผมไปไล่ดูดีแล้วไอ้ตรงไหนที่ผมเป็นไอเมลใหม่แน่เลย
อะไรนะ
ที่ผมใส่เป็นเมลใหม่แน่เลย
ดูมันตอบดิตอบเก่งใจสัตว์
เปลี่ยนเมลอะไรหมดเลยเหรอ
อันเก่าผมลืมไง
โอ้ยรถมา
ไหน
มึงโดนรถที่มันเอามาดิ
รถพุ่งเกาะในร้านนะ
คอมเก่าผมมันไปผมก็ไม่ได้ save หายผมลืมนั่นแหละ
เดี๋ยวพูดดิเหี้ยคอมเก่าพังอ่ะแล้วหาข้ออ้างมาทุกอย่างอ่ะ
แล้วมันศพไอ้ปุ๊ไอ้ใครยิงอ่ะ
ใครยิงศพไป ใครยิงศพ
ยิงศพ ตอนแรกก็บอกว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้จะพูดให้พูดฟังว่าอยู่ข้างต้นไม้อะตอนหลังอ๋อศพไป
ไปได้แล้วปะ ขึ้นมา
ขึ้นรถ
พิมพ์ขึ้นรถพิมพ์ขึ้นรถ
เฮ้ยเชี่ยคือมีขัน เฮ้ยเชี่ยติดบั๊ก
โอ้ก่อแตกว่ะพี่
เอาเกาะพี่ไว้ใส่ปะ
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอ้ย
ไม่ขับซ้ายไปล่ามาขับขวาทำพื้นล่ะ
ฮะ
ไม่ขับแต่ซ้ายอ่ะ ยิ้มยิงมาตรงนี้นะ
เฮ้ยอยู่หลังอยู่หลัง โอ๊ยเอาแม่งดิเฮ้ยจอดในวงก่อนจอดในวงก่อน
ตรงนี้ได้อยู่
มีแค่กด F อะเพื่อน
รถ
อุ้ยเชี่ยรถพี่
โอ้ยเชี่ย
โอ้โหจะสุดจอดที่เดียวมัน
ลงอยู่ลง
ขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบน
ไปเคลียร์บนก่อนไปเคลียร์บนพิมพ์เคลียร์ไปเคลียร์ วิ่งเคลียร์ จุดเดิม
รถมา
เฮ้ยเชี่ยรถถังมา
รถถังมาพิมพ์รถถังมาพิมพ์
เอ้ย
เฮ้ยไม่เฮ้ย
หมดเลย
แม่งเกิน
เฮ้ยคุกขึ้นหินคุกขึ้นหิน เนี่ยลงในสัตว์ลงตายนะ
ผมน็อกสองแล้วพี่ไม่เป็นไรปล่อยผมเลย
โอ๊ตชุบดิ โอ๊ตชุบดิ
พี่มี first aid ดาวผมอันหนึ่งไหม
มี
ขอบคุณครับ
โอ้อะไรวะมาแล้วก็ไปไม่ได้เล่นเลย
ไอ้เหี้ยรถถังโอ้ย
เหี้ยยิงกู
เชี่ยทำไมกูไม่มีทำไมกูไม่มี
พี่เองยิงสวนไปดิ ขอคมขอคมคมขอคม
คมจัดเลยคมจัดเลยคมจะจัดโอ้แล้วนะ
พีมศพพี่มีก่อนนะ เสียงมันออก
ปาระเบิดอ่ะพด ออก
มา
อยู่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนข้างบนบนขวา
เหมือนผมรับระเบิดอ่ะ
น่าใหญ่ตัวรถถังอะไรมันลงมาแล้ว ระวัง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่าไป
ไปเอารถ พิมพ์ไปเอารถขับหนีเลย
เนี่ยคันนี้เนี่ยนี่ได้คันนี้ได้
ได้อะพี่
กูไปละ
เฮ้ยพิมพ์ step เดิมไงเราเฟียวอยู่แล้วเคมายอ่ะทำไมทำเป็นยังเคมายอ่ะ
อะไรนะ
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ชนน่ะ
นิดหนึ่งเว้ย
หน้าผมปะ
สวย
4 2
ผมที่จะขับรถเจอกันแล้วเมื่อกี้
นิ้ว
นิ้วนิ้วนิ้วตรงไหน
พิมพ์ต้องเล่นละ
ไอ้พอมันตายเรียกมันคุยก่อน
พิมพ์ปล่อยอย่าเพิ่งพิมพ์
ไม่
ให้รถถังป่วนให้รถถังป่วน
ให้มันแตก
นอนใช่นอนรอ เดี๋ยวมัน
เอาดี
เรารถถังเหยียบไปอะ
แต่วงนะ
มึงจะให้มันคามึงจะให้มันคาใจหรือมึงจะบอกความจริงมันอะ
ระเบิดพิมพ์มีระเบิดอยู่แม่น
มีสองอย่างอะแม่งถ้าทำมันไม่บอกมันจะคาใจไว้แบบ
ตุ้ม
ว่าไอ้เหี้ยใครมาสตรีทนิกโกวะ
ปล่อยแล้วปล่อยไปพิมพ์วิ่งหนีเลย ขับรถไป
เฮ้ยเดี๋ยวพอมันตายแล้วเฉลย
ไม่ต้องเฉลยแล้วปล่อย
โอ้คือ
ปล่อยให้มันงง
ให้มันงง
ไอ้พวกชั่ว
เดี๋ยวมันก็จะจอยเข้ามา
พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปตรงนี้เห็นเสาไฟปะไปนอนกลางตรงเสาไฟอ่ะรถถังมาพิมพ์หลัง
เสาไฟหน้าพี่
รถถังมา
โอ้โหแม่งติดกูเกิน
มึงดูรูปมันดิมึงดูรูปมันดิคนแต่งงานแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
แต่งงานแล้วบอกว่าไอ้สัตว์ดูรูปมันดิ ดูรูปมันดิมึงลองดูเดี๋ยวดูรูปมันอะ
ดูรูปไง
รูปโปรไฟล์จะดีมันอะ
ทำไม
ดูไงอะ
ลองดู
มันแต่งงานแล้วเหรอ
ไม่แม่งยืนแม่งเป็นรูปคู่อะสองคนนะผู้ชายผู้หญิง
เหี้ย โหเหี้ยยืนคู่กับแม่มัน
ลองดูดิ แล้วยืนคู่กับแม่อะ
เออกับแม่
อย่างปั่นเลยสัตว์